สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับหลังจากที่การเก็บเกี่ยวนะครับ เกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำเรียบร้อยนะครับเนาะหลังจากประมาณเดือนนะครับพฤศจิกาธันวานี่นะครับ หลังจากที่ป้าเพิ่นนะครับ เฮ็ดงานเกี่ยวเข่าเรียบร้อยแล้วนะครับขายเข่าหรือว่าเอาเข่าขึ้นเราเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเพิ่นก็จะทำการนะครับปลูกผักสวนครัวต่างๆนี่แหละนะครับ เพิ่นจะปลูกเป็นต้นกระเทียมต้นหอมหรือว่าเป็นผักกาดต่างๆเนาะ นะครับเพื่อเก็บไว้กินนะครับหรือว่าส่วนที่เหลือก็เอาไปขายนะครับผม มื้อนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมาเบิ่งการปลูกกระเทียมของเพิ่นนะครับว่าเพิ่นจะมีวิธีการปลูกแบบใดเนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลังเตรียมแปลงนะครับเตรียม การปอกกระเทียมนะครับที่จะปลูกตอนแรกนะครับ เพิ่นจะเฮ็ดไว้ประมาณสัก 4-5 แปลงนะครับต่อมื้อหนึ่งเพราะว่าเพิ่นก็ ใส่เวลาอย่างอื่นไป เบิ่งงัวเบิ่งควายเพิ่นนะครับเนาะเพราะว่าก็มีเวลาหน่อยนะครับจะมีเวลาปลูกแค่ตอนแลงๆแค่นั้นเอง นะครับเดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งนะครับแปลงผักที่เพิ่น พ่นไว้ นะครับเพิ่นสิจ้างรถนี่ครับรถไถสมนี่แหละมาไถไว้นะครับประมาณแปลง2แปลงนี่ครับ หลังจากนั้นนะครับเพิ่นก็ใส่พั่วนะครับใส่จอบใส่เสียมนี่แหละ ทำการเฮ็ดแปลงขึ้นมาเนาะโอเคครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับแปลงผักที่เพิ่นขุดไว้โอเคครับไปเลยครับผมกับพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงผักนะครับที่เพิ่นขุดไว้นะครับผมตรงนี้น่าจะเป็นมันนะครับ มันที่เพิ่นไถขึ้นนะครับใส่รถไถไถขึ้นเป็นร่องไว้นะครับ นี่ครับ แปลงที่เพิ่นปลูกไว้แล้วนะครับจะเป็นต้นหอมนะครับเป็นผักกาดแบบนี้ นะครับต้นหอม นี่ครับแปลงนะครับเฮ็ดแบบนี้ประมาณมือละ 4-5 แปลงที่ผมบอกกันแล้ว นี่ครับแปลงแบบนี้ ใส่จอบใส่เสียมนี่แหละครับมือละ 4-5 แปลงกับปลูกไปนะครับมีเวลาว่างเพิ่นก็ ไปแกะ อะไรล่ะ ไปแกะกระเทียมไว้เป็นหัวไว้เนาะ แบ่งเป็นกีบแล้วครับเพื่อที่จะ มาปักนะครับ เป็นแถวนะครับ เดี๋ยวนะครับแรงๆนะครับสิพามาเบิง นะครับ อีกรอบนึง หลังจากที่พาเบิงการปอกกระเทียมเรียบร้อยนะครับกระเทียมนะครับเนาะ หัวกระเทียมตัวนี้นะครับจากปีที่แล้วนะครับที่เป็นปลูกไว้เนาะเพิ่นก็ตากแห้งไว้ครับ นี่ก็ปลูกเป็นกีบแบบนี้ นี่ครับแกะออกแบบนี้ เนาะเดี๋ยวตอนแรกนะครับจะให้เบิ่งการปลูกเนาะ นี่ครับ แผนก <laughs> แกะครับ ปลูกไว้ ประมาณสัก 6-7 นะครับ 6-7 แปลงที่เป็น พ่นดินไว้เนาะครับ เดี๋ยวแดดอ่อนๆที่พาไปเบิ่งวิธีการปลูกว่าเขาสิต้องเฮ็ดหยังบ่ นะครับ เป็นป้านะครับที่ปอกหัวหอมนะครับ ฟังเมื่อกี้นะครับเพิ่นปอกกระเทียมไปนะ ส่วนต้นหอมตัวนี้นะครับ สิประมาณ จะมือปะ3 มือ
3 มื้อ
3 มือนะครับที่แตกนอนะครับส่วนกระเทียมประมาณ5 มือเนาะมันสีสากว่าหอมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมื้อแลงนะครับสิพามาเบิ่งอีกรอบนึงเนาะแดดร้อนนะครับ ว่า สิปลูกกันแบบใดนะครับ ว่าต้องใส่อิหยังแน่นะครับ วิธีการปลูกแกะหัวหอมกระเทียมนะครับ เอามาปลูกแบบนี้ครับ แดดร่มลมตก นี่ครับอันนี้เป็นกระเทียมครับผม ปลูกห่างประมาณนี้ครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นหัวหอมครับหอมแดง นี่ นะครับ ถ้าปักแล้ววันนี้เอาฟางนะครับฟางเขานี่แหละ ครับคุ้มไว้นะครับแต่ก็รดน้ำ หัวหอมนี่จะประมาณ3 มื้อนะครับ สิปงนอออกส่วนกระเทียมประมาณ5 มื้อครับ เดี๋ยวก็มาติดตามกันเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ นะครับการออก หนอของเพิ่น นะครับ ถ้าเอาเฟื่องปกนะครับฟางเขาปกแล้วเราก็รดน้ำนะครับเรื่อยๆ โอเคครับเดี๋ยวเอาฟางเขามาปกเฟื่องปกแล้วนะครับ ต้องกะเบิ่งนะครับประมาณเห็นว่าเอาบางๆนะครับพอเห็นพื้นดินเนาะอย่าปิดหนาแห้งครับ นะครับปิดแล้วเราก็ รดน้ำนะครับเสาแรงเสาแรงเนาะ เสาแรงบ่ บ่แม่นเสาแรงป่าวะ มือละเทื่อเสาหรือแรง โอ้เสาได้แรงก็ได้เนาะ นะครับแต่เกิดเสาแรงดิ เปื่อยบ่ เปื่อยดิ โอ้เปื่อย นี่ครับ นี่เขาก็ปิดไว้นะครับได้มือหนึงประมาณ4-5แปลงครับ5-6แปลงนี่แหละ เนาะเพราะว่าเขาจะปลูกประมาณแรงๆครับ แดดล่มลงเนาะ ปลูก ฟังพี่เป็นหัวหอมครับ หัวหอม นี่ นะครับเดี๋ยวเขามาติดตามกันเรื่อยๆครับ ว่าประมาณจักมือนะครับที่เริ่มแตกหนอออกมา เนาะ แต่ว่าป่าว่าหัวหอมประมาณ3 มื้อป่ะ3 มื้อกระเทียมประมาณ5 มื้อครับ ก็ไป เอารถสุกนี่แหละนะครับ ไปแก่เฟื่องกัน นี่ เฟื่องข้างหน้าที่รถเกี่ยวนะครับเขาเกี่ยวแล้ว ครับเราก็ไปเก็บมา เนาะบางส่วนนะครับก็ให้รถมาอัดเฟื่องเป็นก้อนนะ ส่วนที่หลงเหลือนะครับเราก็มาปิดพักไว้ เศษฟางก็จะประมาณนี้ครับผม ที่รถเกี่ยว เฮ็ดหลงเหลือไว้นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับเราก็อัดเป็นก้อนแบบนี้ครับ อัดเป็นก้อนไว้ให้งัวครับให้ควาย เนาะ ส่วนที่เหลือครับเราเก็บไปปิดผักได้นะครับหรือว่าปิดต้นไม้ต้นหยังนี่แหละ อันนี้ต้นสักทองครับที่ผมย้ายเพิ่งมาเนาะเพิ่งย้ายมานะครับบ่ฮู้ว่าจะรอดบ่ เนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เก็บฟางขึ้นก่อน เนาะผมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับเพราะว่าการที่จะเอาฟางนี่ครับก็ต้องเบิ่งให้ดีนะครับว่ามันมีเม็ดเข่า หลงเหลือบ่นะครับ ครับบางหม่องนะครับที่มีเม็ดเข่าหลงเหลืออยู่นะครับ ในเมื่อเขาเอาไปปิดแล้วเนี่ย ก็จะมีเขานะครับเกิดในแปลงผักของเฮานะครับมันก็ ยากต่อการนะครับที่ต้องดึงออกนะครับถอนออกอีกเนาะจะ สั้นๆไปนะครับสั้นๆแบบนี้ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ ตอนแล้วเนาะ โอเคครับ มื้อนี้ลมแฮงครับ ดีแน่ครับ บ่คันเนาะ ลมครับ เหงื่อบ่ออกปานใด ฟางแล้วก็จะประมาณนี้ครับผม เฮาปิดแล้วเมื่อกี้นี่เนาะ มันก็ปลิวออกครับ ก็เลยใส่น้ำนะครับ น้ำสายยางตัวนั้นนะครับ ของป้าเนาะ นะครับ มาลดฟางไว้นะครับ ให้มันบ่ปลิวครับผม โอเคครับ จั่งใดก็รอเบิ่งผลงานนะครับ ว่าตอนงอกออกมาแล้วจะเป็นแนวใดเนาะ จั่งใดก็ค่อยๆ นะครับ เบิ่งผลงานกันไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตลงให้เบิ่งนะครับ เรื่อยๆ การดูแลนะครับ การใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ไก่นะครับ เดี๋ยวผมสิอัปเดตลงให้เรื่อยๆ เนาะ โอเค จั่งใดก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ถ่ายคลิปต่อๆ ไปนะครับเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับผม